อืม
เฮ้ย
ว่าไงอ่ะพอใจหรือยังเรา
อืม ชายหาดแต่พอแล้วเปลี่ยนสถานที่เถอะ
เอาละเอาละเอาได้แล้ว ต่อไปอ่ะเอาเป็นที่ไหนดี
ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละขอให้เป็นที่แปลกๆหน่อยก็แล้วกันนะ
อ๋อที่แปลกๆอย่างนั้นเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็
หืม
ฮ่านี่เลยกด
ฮะ
เออ
โอ้
มาแล้วแปลกมากเลย
โอ้ โอ้ ยอดเลยยอดเลย
ป่าดงดิบในแอฟริกาไงเล่า
อุ้ย
เออตัวอะไรแปลกๆอุ้ย
อะไรอะเสียงอะไร อุ้ยช้าง ท่าทางสนุกดี
โอ้โห
อืมอืมแปลงตัวเป็นทาซานไง
เหรอเหรอเออได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะ ไหวว้าวมาแล้วมาแล้วยังไงทาซานเร็วจัดการเลย
อ้าสุดยอด
อ้าว
รู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ
นี่
ฮะ
อะ
โอ้
เออ
โอ้นี่โนบิตะขอพ่อเข้าไปซ่อนตัวหน่อยนะเจอ ฮะเฮ้ยฮะ เอ้ย ป่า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 ดงดิบเหรอเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออเออไง
นี่มันอะไรกัน เออ
พ่อคะทำอะไรอยู่นะ
เออคือคือ
อย่าเพิ่งหนีสิฟังเรื่องที่แม่พูดให้จบก่อน
เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะน่าตกใจชะมัดเลยโนบิตะนะในห้องเขามีเสือดาว
หืม เสือดาว
อะไรครับ
อ้าว
มีอะไรเหรอครับ
เห็นไหมคิดไปเองละมั้งคะฟังเรื่องที่แม่พูดให้จบก่อนดีกว่านะนะพ่อนะ
ไหนอะ เย้ย เออรู้แล้วนะวันหยุดฤดูหนาวทั้งทีอยากจะให้พาครอบครัวไปเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนใช่ไหม
หืม
เออไหน
หืม
ไปไหน เออเอ๊ะแต่ว่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ทุกคนก็ต้องออกไปเที่ยวกันทั้งนั้นแหละนะทั้งพาหนะทั้งโรงแรมไหนจะค่าใช้จ่ายถึงไปก็ร่างจะเหนื่อยเปล่าๆนะ
ถ้าจะต้องเหนื่อยเพราะเรื่องนั้นเนี่ยใครจะไปว่ากันล่ะคะ
เอ อ
คุณพ่อกำลังลำบากอยู่เลยอ่ะ
อืมอืมช่วยหน่อยก็แล้วกันเนาะ
อืม
เอ๊รู้สึกว่าจะมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ด้วยดีนะ กดเลยนี่ตรงไหนนี่
ฮะ ฮะเฮ้ยบ่อน้ำพุร้อน เฮ้ยฉันลงก่อนเลย
อ้าวโนบิตะ
โอ้ ยอุ้
โถ่เฮ้ยไม่ฟังซะก่อนเลยงี่เง่าจริงนี่มันก็เป็นแค่ภาพสามมิติที่เครื่องท่องเที่ยวภายในห้องฉายต่างหากเล่าถึงจะมองเห็นบ่อน้ำพุร้อนแต่ที่จริงมันก็คือห้องของโนบิตะเองนั่นแหละ
ย อืม อ๋อลืมไปอย่างนี้นี่เองอะ ดูท่าทางมันน่าสบายก็เลยเผลอไปหน่อยอะแต่ว่าบ่อน้ำพุร้อนที่สัมผัสไม่ได้มันก็อย่างเงี้ยนะ
อ๋ออ่ะอ๋อ
อะไรอะอะไร
อ่ะคือว่าอย่างนี้นะเราเอาภาพสามมิติเนี่ยไปฉายที่ห้องอาบน้ำซะเลยก็สิเลือกนะตกลงมาดีมะเอาไปฉายในห้องน้ำเลย
เออ เฮ้ย ฉลาดนี่จริงท่านี้ก็ได้แช่น้ำร้อนด้วย
ใช่ใช่เนอะเนอะเอาเลยนี่มีเครื่องอยู่ตั้งหลายอันเลยเอาไปติดไว้ที่ห้องนั่งเล่นห้องอื่นๆด้วยติดตั้งเอาไว้หลายๆที่เลยนะนี่ติดไว้ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เดี๋ยวก็ดีเองตรงนี้อีกเอา
จริงมะ เอาล่ะตรงนี้อีกนี่อีก
นี่ติดเข้าไปให้ทั่วบ้านเลย
อ่า ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
โอ้ไม่ใช่นะไม่ใช่พ่อยังไม่ได้บอกเลยว่าไม่อยากไปพ่อเองก็อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันละนะ แต่ว่าแต่แต่ว่า คือเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้กำลังคุยเรื่องสำคัญกับแม่อยู่ถ้าใช้เวลาหยุดนะนะให้สบายสบายก็ต้องอยู่ที่บ้านนี่แหละอยู่อยู่บ้านดีกว่านะแม่นะ
เออ
พ่อ
เอออยู่บ้านเถอะ
เออ
เอานี่ไง
ก็บอกแล้วไงว่าให้รอแป๊บหนึ่งอ่ะเฮ้ย
พ่อครับพ่อครับพ่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสิรอก่อน
มาถึงบ่อน้ำพุร้อนพร้อมกันแล้วครับ
อาหา ไหนเย้ย โอ้โห
เย้
เป็นโรงแรมใหญ่ไปแล้ว
มันเป็นภาพสามมิติ
เย้ย
ไง
นะครับ
แต่ก็เหมือนมาเที่ยวบ่อน้ำร้อนเลยฮะ
โอ้โหแบบนี้ไม่เลวเลยนะ
เข้าใจทำดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอออย่างกับของจริงเลยเออไม่ไม่ใช่หรอกเหรอโอ้โห ที่แบบนี้มีกำแพงที่มองไม่เห็นอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ถึงจะมองเห็นว่ากว้างแต่ที่จริงมันก็แคบมันก็แค่บ้านหลังเดิมครับ
เออจริงสิมันเป็นแค่ภาพดีนาเนาะ
แต่ความรู้สึกก็เหมือนกับมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเลย
เวลาเดินก็คอยเอามือคลำทางไปด้วยนะครับ
ทั้งที่ได้เห็นว่ามันกว้างขนาดนี้แท้ๆนะ
เออเออเออตรงนี้น่ะมีประตูอยู่ด้วยต้องเปิดตรงนี้ก่อน
โอ้โหโอ้ยห้องสวยดีนะเย่
โอ้ โอ้ โห
โอ้โห
วิเศษเลย
ห้องละสองหมื่นเยนใช่นะครับเนี่ย
อุ้ย อือหือ เจ้าโอ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ก็มีอะไรอยู่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา โอ้ยขอโทษที่ฮะลืมเก็บโต๊ะให้เรียบร้อยอะ เอาเก็บโต๊ะก่อน
เหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ที่จริงแล้วห้องมันแคบนะครับระวังด้วยนะครับ
หืม หน่อย
แต่ว่ายังมีกลไกที่อุบเอาไว้เป็นพิเศษ
อุบเอาไว้เหรอ
ถ้าพูดถึงบ่อน้ำพุร้อน
มันก็ต้อง
เรื่องเรากำลังสนุกพักแป๊บหนึ่งนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาสนุกกันต่อเลยครับ อ้าวมาเลยระวังด้วยนะครับ
พอเดินแบบนี้แล้วขนาดบ้านแคบๆยังรู้สึกว่ากว้างเลยอ่ะ
แหมเลิกพูดย้ำคำว่าแคบสักทีเถอะนะ
เออจึ๊บอ่าตรงนี้ละครับอาเจ้าเอาเอาเอาชักโครกอ่ะผิดแล้วผิดแล้วเอาจึ๊บเอาน่าจะเป็นตรงนี้ละคราวนี้ใช่แน่เลย
เอา หืม
หืม
ว้าว
โอ้โหไอร้อนขึ้นมา
โอ้โห
โอ
เลย
โอ้ย
้สุดยอดดีจังเลย
เออยอดเล ย
โอ้โห
โอ้
แบบนี้วิเศษไปเลยเนาะฮ่ารู้สึกว่ามันหรูหรายังไงก็ไม่รู้
กว้างขวางแบบนี้รู้สึกดีจังเลยนะคะ
ถูหลังถูหลังฮะแบบนี้พ่อกับแม่ก็ดีใจกันใหญ่เห็นไหม
ใช่เหมือนกับเป็นลูกกตัญญูยังไงไม่รู้เนาะ
ฮ่าที่จริงแล้วนะมันก็แคบอยู่นะนะ
น่าเสียดายนิดหน่อยนะที่ยืดขาไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยรู้สึกเหมือนน้ำบ่อน้ำพุกลางแจ้งเลยอ่ะอู้
เฮ
อืม้
ย น้ำร้อนดีจริงๆ
ที่เหลือก็แค่รอกินอาหารอร่อยๆเท่านั้น
นั่นสิคะน่าสนุกจังเลย
อืม
อ๋อคงไม่ได้แล้วนะครับมันไม่ใช่โรงแรมของจริงสักหน่อยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อจริงด้วยสินะ แต่ว่าทำอาหารเองแบบนี้มันรู้สึกเหมือนกับไม่ได้มาเที่ยวเลยนะ
พ่อเห็นด้วยนะ
งั้นก็โทรศัพท์สั่งอาหารมาเลยสิครับ
งั้นก็ได้
ยังไงก็ขอเครื่องดื่มกับน้ำผลไม้ด้วยละกันนะ
อืมได้ได้
สวัสดีครับ มีของมาส่งครับ เอ้ยไปไหนกันหมดเนี่ยว้ายที่บ้านระวังเนี่ย โอ้ยข้างนอกนิดเดียวข้างในมโหระทึกโอ้ยฉันโดนผีหลอกทั้งวันทั้งวันเนี่ยคือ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 
ค่ะกำลังรออยู่เลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รู้สึกเหมือนกับมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเลยใช่ไหมล่ะครับพ่อ
อืม อร่อย
ส่วนใหญ่มันก็ใช่นั่นแหละนะ
อืมอ่ามีอะไรเหรอครับพ่อ
หืม
เออเออถ้าเออจะให้คึกคักกว่านี้นะจะได้บรรยากาศมากเลยนะ
นั่นสิมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนก็ต้องมีแขกคนอื่นอยู่ด้วยมันถึงจะรู้สึกคึกคักนะ
อ๋อจริงด้วย เอ๊บกดเลย
อ่ะปะปะอ้าว อะไรกันเนี่ยมาผิดห้องไงเนี่ยอ่ะขอโทษทีนะครับขอโทษโทษโทษ
ไม่ไหวไม่ไหวไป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 
อ่ะไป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 เล่นปิงปองกันดีกว่านะ
ไปเล่น ไปไปไป
อ่า
ผมเพิ่มโปรแกรมกรุ๊ปทัวร์เข้าไปด้วยนะครับแล้วคนมาเยอะ
แบบนี้สิถึงจะได้บรรยากาศบ่อน้ำพุ
สุดยอดไปเลย
ถ้าอย่างนั้นก็นี่นี่
อ่ะเติมอีกสักถ้วยก็แล้วกันนะ
เป็นไงบ้างคะสบายดี
ขออีกถ้วยนะครับ
เพิ่มแขกเพิ่มแขกเยอะๆ
ไหนก็มาแล้ว
ฮะทางนี้ก็ต้องคึกคักไม่แพ้กันนะฮะ
โอ้โหใช่อารมณ์ดี
ใช่
โอ้ย โอ้อะไรกันเสียงดังลั่นเลยเนี่ยบ้านเนี่ย
<laughs> อ้ายแม่ได้บรรยากาศของบ่อน้ำพุร้อนมากเลยอ่ะ
งั้นก็สร้างบรรยากาศให้ดีกว่านี้เลยมั้งครับ
นั่นสิ
อืม
ต้องมีเจ้าของโรงแรมออกมากล่าวทักทายสักหน่อยด้วย
อ๋อเอ้ยใช่อย่างนั้นแหละเคยเห็นในทีวีเหมือนกันนะถ้าพูดถึงโรงแรมก็ต้องมีเจ้าของโรงแรมมาทักทาย
อืม อ๋อ
ขอโทษด้วยนะคะ
เยอะ เออ
ยินดีที่มาใช้บริการค่ะดิฉันเป็นเจ้าของโรงแรม
มาแบบนี้ยิ่งได้บรรยากาศใหญ่เลยอ่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะอ่ะ
ใบเสร็จค่ะใบเสร็จค่ะ
ฮะเย้ยต้องต้อง
นี่ค่ะรวมกับค่าบริการทั้งหมดแล้วก็ตามนี้ละ
ต้อง เออเออ เย้ย
เอ๋
ค่ะ
อ่าเย้ยต้อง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 จ่ายเงินด้วยเหรอเนี่ยเอออ้าว
อะ อะไรล่ะคะ
เออ เอ๊ะ
อะไรคะ
นี่มันเป็นแค่ภาพไม่ใช่เหรอจ๊ะ
พ่อครับ
ฮะ
สร้างบรรยากาศนะครับเราต้องสนุกไปกับบ่อน้ำพุร้อนสิครับนะครับพ่อ
อ๋ออ๋ออ๋อมันก็จริงแหละนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถูกแล้วก็
อุ๊ย
โอ้โหขอโทษทีนะแหมถูกน่าดูเลยอะนะอ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะถ้างั้นก็ตามสบายเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ ชัยโย
ฮ่าฮ่าชโย
ตั้งห้าร้อย
ทีนี้ก็ซื้อโดรายากิได้ตั้งสิบอันแล้วนะแล้วมาแบ่งกันสองคนเลยนะ
เออ ใช่แล้ว โอ้ย
เอออ้า
อืม
วาย
ย
โดเรมอน
โนบิตะ
จะเอ๋ย
เออคือว่านี่มันก็เป็นแค่ภาพเท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวเถอะ
เออใช่ใช่ใช่ไปเลยโอเควิ่งเลยเร็ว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 
ไปเลยโดเรมอน งั้นขอแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายก็แล้วกันนะ
หน่อยนะ
เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้าร้อยวาย เออกระแพง
อ้ายอ้าย
ชนชนกระแพงเออเออ
เออก็มันเป็นแค่ภาพสามมิติอะด
เอิ อลืมไป